S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งใน Bull or Bear next week สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะฮะที่เรามาเจอกัน โดยมีผมพบชัยและพี่อ๋องเอกภาวินจะมาประเมินและก็วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้า แบบกระชับกระชับแล้วก็ชิวๆให้ฟังกันนะครับอ่ะนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่อ๋องแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับสวัสดีครับโพบนี่พี่กำลังจิบน้ำชาอยู่พอดีเลยบอกชิวๆนะ
แล้วครับพี่โอ้โหกำลัง
อ่าครับ
โหชิวๆเข้ากับคอนเซ็ปต์รายการเลย
อ่า ครับเนี่ย
อ๋อครับผมนะครับ
อืม
แม่แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นนี่ตลาดหุ้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ชิลด้วยไหมครับพี่เพราะผมดูแล้วนี่ไม่ค่อยจะชิลเท่าไหร่นะฮะตลาดนี่ลงมาครับจากแถวๆสัก
ครับ
อ่าหนึ่งหกห้าแปดฮะก็ลงมา
อืมอืม
อ่าแถวๆสักบริเวณอ่าพันหกร้อยยี่สิบเลยนะพี่บางช่วงเราเห็นนะพันหกร้อยยี่สิบเลยนะครับแหม
ครับ
ตอนแรกนี่เราคาดหวังนะครับว่าโอ้จะทะลุพันพอทะลุพันหกร้อยห้าสิบน่าจะไปถึงหนึ่งหกเจ็ดห้าแล้วก็แอบหวังอยู่ลึกๆไปถึงพันเจ็ดร้อยเลยหรือเปล่านั่นเองนะแต่ว่า
อืม
สุดท้ายก็ไปไม่ถึงนะครับพี่แล้วก็
ครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นทางด้านของแรงขายกันนะครับโดยเฉพาะในหุ้นที่ช่วงก่อนหน้าขึ้นมาแรงๆนะครับพี่อย่างพวกหุ้น ฟรีโฟลตน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับช่วงก่อนหน้านี้โอ้โหขึ้นเป็นบ้าเป็นหลังเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มเริ่มเห็นจะ มีแรงขายกันมาบ้างเหมือนกันนะครับอันนี้พี่อ๋องมองสัปดาห์หน้ายังไงครับว่าตลาดแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นแค่การพักตัวสั้นๆนะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะหรือว่าจะไม่เอาไม่เอาและลงดีกว่าอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ ก็พี่ว่ายัง ยังขึ้นต่อนะอืมแต่ว่าตัวสัปดาห์ที่แล้วอ่ะที่เราบอกว่าจะมีชะลอบ้างอ่ะนะครับมันก็เป็นภาพของการการชะลอมาละนะครับแต่ถ้ามองแบบ
อ๋อครับ
ในสัปดาห์หน้านะพี่ว่าก็ยังมีโอกาส
ครับ
เป็นภาพการ
อืม
การขึ้นมาแถวกรอบบนเดิมหรือว่า เอ่อหนึ่งหกเจ็ดห้าเนี่ยก็ยัง
ครับ
มีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับคือ
อืม
ไอ้ตัวสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีประเด็นที่ อ่าทั้งแบบตลาดเหมือนแบบดูขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหรือว่าพวกตัวหลัก มันแบบ ขึ้นมาเจอแนวต้านละแล้วก็กลับมาเล่นพวกแบบ เอ่อ free float ต่ำแทนแต่สุดท้ายมันก็เนื่องจากตลาดมันขาดปัจจัยหนุนนะนะเอ่อแล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ อืม
ตัวค่าเงินบาทมันก็กลับมา กลับมาอ่อนค่านะฮะทำให้ต่างชาติเนี่ย แรงซื้ออาจจะน้อยลงหรือขายเป็นบางวันนะครับบวกกับมี
อืม ครับ
ความ กังวล เรื่องประชุม อี ซี บี ซึ่งก็ผ่านไปละเพราะนั้นถ้าพี่มองคือ อี ซี บี โอเคนี้อาจจะแบบ เห็นไทม์ไลน์หน่อยละว่าแบบจะจะเริ่มลด คิว อี ละนะครับก็โอเคคลายกังวลไปเพราะตลาดมันไม่ชอบความไม่แน่นอน อันนี้กรอบเวลาชัดละแต่เฟดเนี่ยยังไม่แน่
อืม ครับ
แต่ก็ประชุมยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดมันก็ยังอีก
ครับ
อีกอีกสองสัปดาห์ใช่ไหมเหลือสัปดาห์หนึ่งอ่ะเออนะครับเพราะนั้น
ครับผม
พี่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ตลาดมันจะคลายกังวลลงหรือว่าจะไปกังวลทีนี้ก็คือช่วงใกล้ประชุมเฟดเพราะฉะนั้นพี่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเออพี่ว่า
อืม ครับ อืม
ออกไปในทางขึ้นเออคือหาแบบกรอบบนเดิมเลยก็คือโซนประมาณใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะนะฮะดีไม่ดีก็ จะไปหาประมาณหนึ่งหกเจ็ดห้าเลยนะครับ
อ่า
อันนี้แต่นี่นะ
ครับครับ
จากนี้ไปต้องต้องฟังให้ดีนะอืม
ครับ
นะท่านท่านท่านผู้ฟังนะครับ
อืมฟังดีๆเลย ครับ
แต่ ขึ้นรอบหน้าจะเป็นขึ้นรอบที่จบนะแล้วก็จะพักฐานจริงละ
อืม
เออเพราะนั้นเป้าเนี่ยหนึ่งหกเจ็ดห้าเนี่ยคือจะขึ้นเพื่อจบรอบหลังจากนั้นจะเริ่มแบร์ละตอนนี้คือปลายทางบูละว่าง่ายๆแล้วถัดไปจะเริ่มแบร์ละ
โอ้ ครับ
เออเนี่ยต้องฟังให้ดีนะครับท่านผู้ฟังอืม
โอ้ ครับโอ้แสดงว่าสัปดาห์หน้า ยังขึ้นได้ต่อแต่ว่าเป็นการขึ้นตอนช่วงท้ายๆรอบแล้วใช่ไหมครับพี่เป็นการขึ้นเพื่อเตรียมที่จะลงต่อนั่นเอง
ใช่ครับอืมเพราะฉะนั้น
อืมครับพี่
เราก็ควรจะต้อง ขายปรับพอร์ตอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเป็นภาพของการ
ครับ
take profit ตอนที่มันขึ้นในรอบหน้าเนี่ยเออนะครับหรือว่า เอ่ออย่าไปไล่หุ้นมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะติดเอาเนี่ยต้องระวังละอืมครับ
ครับผม ครับ โอ้ก็ต้องระวังนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าใคร มีหุ้นนะฮะแล้วก็อ่าพอจะมีกำไรกำไรกันบ้างก็อาจจะหาจังหวะนะฮะตอนช่วงที่ตลาดขึ้นขึ้นมานะครับหุ้นดาวเขียวๆกันมาก็ อ่าทยอย take profit กันไปบ้างใช่ไหมครับพี่ส่วนส่วนใครที่ยังไม่มีหุ้นอืมก็แล้วเอาพี่อ๋องคิดว่าตอนช่วงนี้เนี่ยถ้าคนที่ยังไม่มีหุ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อก็พอพอจะซื้อเล่นได้ไหมพี่อาจอาจจะแบบซื้อเล่นเก็งกำไรสั้นๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่
ใช่ครับต้องเป็นต้องเป็นเก็งกำไรสั้นๆแล้วพบอืมเพราะว่า
ครับ อืมครับผม
ระยะทางอ่ะมันมันก็ไม่เยอะนะครับแล้ว
อืม อืมครับ
คือถ้าพี่มองเนี่ย สมมติการขึ้นไปหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดห้านะแล้วปรับลงรอบหน้าเนี่ย
อืมครับผม ครับ
มันจะย้อนลงมาอีกทีหนึ่งประมาณแถวแบบสักประมาณหนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์นะ
อืม
เออ นะครับหรือแบบนี้ไม่ดีก็ลงไปพันห้าอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
ครับ อืม
คือง่ายอ่ะ การปรับฐานลงรอบหน้าเนี่ยวัดกันเหมือนเดิมมันขึ้นที่พันห้าถ้าต่ำกว่าเนี่ยต้องระวังละเพราะนั้น
ครับ อืม
เห็นไหมว่าการ เล่นเนี่ยมันเหมือนมันการซื้อซื้อซื้อขายขายอะพบคือแบบ
ครับอืม
ลงมาก็ซื้อพอขึ้นมาก็ขายอย่างเงี้ยพอแบบขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเยอะไปซื้อตาม
ครับ
คิดว่าไปต่ออันนี้อาจจะไม่ใช่ก็น่าต้องระวังก็ยังสรุปคือเล่นเป็นแบบการเก็งกำไรทำรอบ
ครับ อืม ครับผม อืม
selective ไปก่อนแต่ว่าพอร์ตลงทุนเนี่ยพี่ว่า
อ่า ครับ
อ่าถ้าแบบ ซื้ออ่ะต้องซื้อแบบ น้อยๆไว้ก่อนแล้วก็รอ
อืม
ซื้อแบบหนักๆเก็บกระสุนไว้เยอะเนี่ยตอนมันลงไป
ครับ
พันห้าร้อย เนี่ยเป็นจุดในการเริ่มซื้ออีกทีหนึ่งจะดีกว่านะ
อืม
ถ้าพูดถึงพอร์ตลงทุนนะอืมครับก็จะภาพรวมก็ประมาณนี้สำหรับสัปดาห์หน้าครับ
ครับผม ครับผมนะ อืม ครับผมนะครับก็นะก็ตอนช่วงนี้ก็อาจเน้นเป็น trading สั้นๆไปก่อนละกันนะครับแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยมีมีหุ้นตัวไหนที่
อืมครับ
พี่อ๋องคิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าแนะนำสำหรับสัปดาห์หน้าบ้างไหมครับพี่
อ่า คือพี่ว่านะก็จะมีแบบตัว
ครับ
ถ้าแบบเรามองแบบ ไปหน่อยนะว่าแบบเฮ้ยไอตัวค่าเงินบาทเนี่ยแบบสมมติถ้าเฟดจะ taper เนี่ยเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าต่อแล้วก็บวกกับแนวโน้ม earning ใน คิว สาม ดีอ่ะพี่ว่าตัว ที ยู น่าสนใจ
อืม
เอ่อตัวที
ครับ
ยู อ่ะนะครับที่ราคาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นแล้วก็รวมถึงตัว
อืมครับผม
อ่าที่จะนำบริษัทลูกอ่ะเข้าจดทะเบียนในปีหน้าเนี่ยนะครับอืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นในส่วนของตัวธนพิริยะ
ครับ
earning คิว สามดีเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันครับ
ครับผม อืม ครับผมนะครับอ่ะแล้วนี่ก็เป็นบทสรุปส่งท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวโน้มตลาดในสัปดาห์หน้านะครับพี่อ๋องก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อแต่ว่าเป็นการขึ้นในปลายรอบแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลดลงมานะครับดังนั้นในตอนช่วงนี้นะฮะถ้าจะเข้าซื้อหุ้นก็เน้นเป็นการ trading นะครับในกรอบสั้นๆนะครับมีกำไรก็แบ่งขายกันไปนะครับสำหรับทางด้านของผู้ที่มีหุ้นอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็หุ้นที่แนะนำนะในสัปดาห์หน้าก็เป็นทางด้านของ ที ยู แล้วก็ ที เอ็น พี นั่นเองนะครับอ่านะฮะสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับเวลาเดิมนะครับเวลา ทุ่มครึ่งแบบนี้นะฮะก็มา จิบน้ำชากันชิวๆนะครับพี่ในวันอาทิตย์หน้าฮะวันนี้ ผมสองคนนะครับพี่อ๋องแล้วก็ผมต้องขอลาท่านของท่านนักลงทุนทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ